สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วังป่านะคะ วันนี้วันพฤหัสที่ 7 ธันวาคม 2566 ค่ะ เราได้ทำการลงกระชังสำหรับชำกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ้งของพงประสิทธิ์จะมาวันที่ 10 นะคะ อวนผืนแรกค่ะ ยาวดีมากเลยนะคะ เราใช้ไม้คร่าวหนีบหน้าหลังนะคะ เราสั่งกุ้งไว้ 150,000 นะคะ ความเค็ม 15
5 ตัวหรือ5,000หรือ500
ระยะห่างของไม้ปัก อันนี้กำลังดีค่ะ ชอบ แต่ว่าอวนต้องแก้ไขค่ะ เพราะว่าสั้นไปเดี๋ยวเราต้องต่ออีกสัก2แขน โชคดีนะคะ เราได้มนุษย์พ่อมาช่วย <laughs> ค่ะ วันนี้ก็คงเสร็จเรียบร้อย เราขุดด้านข้างม้วนออกนะคะ แล้วก็เอาดินกลบ